ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผม ไม่ได้มาที่จริงไม่ได้มา cast เกมนะครับ ผมแค่จะทดสอบโปรแกรม บันทึกภาพวิดีโอหน้าจอตัวใหม่ที่ผมโหลดมาก็คือ Camtasia Studio เห็นเขาบอกว่าใช้แล้วดีครับ แล้วก็เกมที่ผมจะมาลองกับโปรแกรม วันนี้ก็คือเกม Ao Oni เวอร์ชัน5.2 ภาษาอังกฤษ เติมทีมเป็นของ เวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับ แต่ผมไปหาโหลดเวอร์ชันแบบภาษาอังกฤษมาเพื่อง่ายต่อการแปลนะครับ ก็ เคยเห็นคนอื่นเขาเล่นมานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็พอถูไถได้ ไปเรื่อยๆ ก็ คงไม่ต้องเครียดอะไรมากครับ แค่ทดลองโปรแกรมใหม่ แต่ถ้าเกิด เล่นไปแล้วเผลอติดขึ้นมาก็ เดี๋ยวว่ากันนะครับ ถ้าเกิดผมทำ part อื่นออกมานะครับ ลอง new game กันเลย In outskirts of city there are uninhabited mansion ไม่ทราบแมนชั่นหาไม่รู้ไม่ทราบ Rumor has that pet is haunted ถูกทำให้รกร้างแล้วกลายเป็นบ้านคล้ายๆบ้านผีสิงสัตว์ จากโลกเขาพูดมา โอ้ที่นี่มันกว้างกว่าที่ฉันคิดสิอีกนะเนี่ย แต่คิดก็พูดว่าเฮ้ยพอกลับบ้านกลับบ้านเลย What wrong ทาเคชิอยู่แกอะไรอะทาเคชิกลัวเหรอ เอฟ เฮ้ย คืออะไรอะ เกือบเพอ ไปรีบออกไปจากที่นี่เหอะ โว้ทำไมโว้ ทำไมคือนายที่ขาดอย่างเงี้ยฮะทาเคชิ โหแต่ละคนนะทำไมแบบนี้มันต่างเพื่อนจังหวะ There can be such thing as ghost scientifically speaking โอ้ผีไม่มีจริงบนโลกหรอกมันแค่วิทยาศาสตร์เท่านั้นที่เชื่อถือได้มาดูเฮ้ยเดี๋ยว Wait wait little shit be careful ระวังตัวด้วย โอเค ตัวเรานี่คือฮิโรชิ ครับฮิโรชิ เกมนี้ก็มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ว่านะ เห็นเขาเล่นก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรอีกแล้ว ก็เล่นเล่นตามเขา <laughs> พูดนี้ เดี๋ยวมึงอย่าแคสดีกว่าวะ เพื่อนๆหายไปไหนหมดอ่ะ ไหนหมด ไม่ตายเถอะ โอเคเท่าที่จำได้ต้องมาตรงไหนวะเดี๋ยวเอาข้างล่างจุดหาทองรู้ทราบ แล้วก็ เจอกับไอ้นั่นไอ้นั่นไอ้รอยนั่นไอ้รอยนั่น นั้น the door won't open and this door is one open too โอเคประตูไม่เปิด นี่ก็ไม่เปิด ที่จริงกะโอ้นี่ก็ล็อก ที่จริงผมกะจะมาแคสตั้งนานแล้วนะแต่ว่า ผมดันไปดูไอ้นี่ อะไร กวนมึนโฮที่บ้านเพื่อนผม ถ้าใครจะว่าผมเชิญผมไม่ว่านะแต่ว่าผมไม่เคยดูจริงๆนะ จริงๆนะ ก็เลยมาพาไปมาแคสเช้าไปนะ ก็อยู่เฮ้ย อะไรอะ กระตุกตู้กระตุก ตัวเชี่ยอะไรอยู่ในนั้น เปิดออกมาเป็น กุคัน อะไร เปิดทันเลยอ่ะ มาเกชิ เวลาเถอะอาจจะแล้วคนอื่นไปไหนอ่ะ กูไม่รู้ ไม่ได้เรื่องจริงเลย อ่ะปากสั่นต่อไปแล้วกัน หรือตู้เนี้ยแหละอุ้ย ปิด นี่ปิดขังแม่งเลย ก็ที่จำได้ต้องอันนี้ใช่ไหม โอ้กุญแจ ใช่ไหม Library Key Obtained จากนั้นเราก็ลงไปห้องสมุดกัน โอ้ ผมมองว่า มันจะได้ไปอีกระยะหนึ่งนะถ้าผมทำนี้ จากนั้นไอ้หัวม่วงก็โผล่มาโอ้หัวม่วงเดินผ่าน ฉันไม่อยากจะเล่นแล้วเลย วันนี้เขาบอกว่าราหูอมจันทร์ด้วย แต่ทุกท่านลองดูกันหรือยังครับ ผมขอบอกนะว่ามันวันนี้สวยจริงครับวันนี้เดี๋ยววันนี้วันที่10 ธันวา 2 ทุ่มนะครับแต่เท่าที่ผมเคยได้ยินมา ไม่สิผมได้ยินมาจากอาจารย์เขาบอกว่าวันนี้โอ้ย พูดไม่ทัน มึงตามมาสิสัตว์ เฮ้ยแม่งเอ้ยไม่ออก แม่งเฮ้ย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 อุ้ยอุ้ยบริษัทกูตายซะไอเวน แม่ง โอ้ยกูจะหนีทันไหม บอกกูที โอ้ยประเทศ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 ไอ้ เอ้ยโอ้โหม่วงตามกูขอร้องแม่งทำไมตามนานคนอื่นนะวะ เมื่อยนี้วะ จะทำหน้าอะไรกู กูไม่ชอบกูแสบ เย้ ดีลงแล้วดีพ้นแล้วดีพ้นแล้ว โอเค โอ้ย ทำไมมาเล่นเองมันตื่นเต้นกว่าที่ดูในคลิปอีกวะเนี่ย น่ากลัวที่ตรงเลยแม่งสาวเอฟเฟกต์แม่งครับ เกม8 บิตบ้า แล้วประตูนี้ก็เปิด ทำไมไม่มีเงาในกระจกอ่ะ โอ้ แวมไพร์ เอ๊ะฮิโรชิ is vampire มันชื่ออะไรวะเนี่ย ชื่อฮิโรชิ ฮิโรชิเป็นแวมไพร์ไม่สามารถมองเห็นไม่สามารถมองเห็นในกระจกได้ โอ้ไม่เจ้า อะไร That's it. I found key to the attic. Attic ห้องไฟ Detergent พบผงซักฟอก ผงซักฟอกผงซักฟอก โอ้ จะทำตามคนอื่นดี คุยกันต่อสู้ ฮัลโหลเนี่ย พวกเขาโตโต้มูได้นะ ไปแล้ว แล้ว attic นี่มันอยู่ตรงไหนปะ โอ้ ไม่ใช่ว่าจู่ๆก็มีตัวไอหัวม่วงโผล่มาอีกอะ Save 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 โอเค and then going on เฮ้ยแม่งเอ้ยกลัวแล้ว กลัวแล้วเพิ่งมันเป็นอย่างนี้ กลัวแล้ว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 จะตามกูมาทำเชี่ยอะไรอ่ะว้าแล้ว โอ้ โอเคมันตายรอบแรก มีโอกาสแก้ไขได้ ถ้าผิดแค่ครั้งแรกมีโอกาสแก้ไขได้เป็นพันๆรอบ เชื่องั้นนะ <laughs> อ่ะมาต่อกัน หัวม่วงหัวม่วงหัวม่วงมากเอ๊ะไม่เดี๋ยวดูตรงนี้ ไม่ใช่มันโผล่ตรงนี้แทนอะ โอเค there is nothing left โอเค โอเค หนึ่งสองสามลัดร้อน ไม่ใช่แบบทาง ลาลาลา What is my god that you mean? ว้า Yay bitch follow me. อี ทำไมตัว ไอเนี่ยนี่มันตายตลอดเลยสัตว์เอ้ย โอ้ เยอะเนี่ย เอาอีกทีอีกที ไม่พอใจนี่ ทำไมรู้สึกว่าฉากนี้ตายแบบยังวะ นี่กูอ่อนเองหรือว่า ไอ้ยักษ์นี่ไอ้ยักษ์นี่ ไอ้ยักษ์นี่ไอ้ยักษ์นี่ แม่ง ถ้าเกิดซ่อนในตู้มันจะทันไหมวะ เฮ้ยแม่ง กูจะรอดยังไงดีเนี่ย เฮ้ยลองชั้นล่างดิ ใช้ได้ไม่ใช้ได้ ลองดูลองดูลองดู ลองล่อมันลงไปชั้นล่าง จากนั้นก็หายไป จากนั้นก็หายไปหายไป โอเคหนึ่งสองสาม แต่กูว่ามันไม่หาย โอ้ shit โอ้ ปะทำไมกูไม่ตายอ่ะ งงว่ะ เฮ้ยกูคิดแต่ตัวเต็มๆนะเว้ยทำไมไม่ตายอ่ะบอกกูที บอกกูทีมันไม่ตาย มา <laughs> กูรอดจากตรงนี้แล้วมาไอเวน อุ้ยอุ้ย ว้า ลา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  ดูจะรอดดูจะตายดูดูดูกันดูดู เออ โอเคเลย รอดทีเดียว เฮ้ยคุณลบ นี่แค่2 ทุ่มมึงผ่านแค่ตอนเที่ยงคืน นี่แค่2 ทุ่มทำไมมันรอก็ได้ขนาดนี้วะเนี่ย โอเค save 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 ก่อน save ก่อน save save บางคนอาจจะหากู liquid detergent bathroom key key to the fourth floor fourth floor อ๋อชั้นสี่ เดี๋ยวค่อย โอเค detergent สร้างอะไรซักผ้าเหรอ ไม่มีอะไรเลย เจ้า อ่ะโอ้ lighter obtained ไฟได้รับไฟแช็กมา ไฟแช็กเหรอ ไอ้เรื่องนี้อยากเผาทิ้งแม่งเลยฮะได้ไฟแช็กมาแล้วเนี่ย มันจะโผล่ไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ โอเคไม่มีอะไร ขอบอกว่าเกมนี้ มันต้อง ลูกศร enter enter ลูกศร enter ตลอดนะครับขอบอกได้คำเดียว แต่ยังไงก็มันก็เป็น entertainment ไปอีกแบบหนึ่ง โอเค คนอ่ะ the door is locked บางคนอาจจะหาว่ากูพูดเพื่ออะไรแต่ไม่ต้องสนถ้าเกิดบางทีไม่ต้องสนใจผมนะเวลาผมพูดก็ลิ้นพันกันนี้แหละ เกมนี้ถ้า อาจใช้เวลาเล่นนานหน่อยนะ เพราะมันต้องหาอะไรไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็เรื่อยๆ ไอเทมเดี๋ยวลองใช้ดู Doesn't work anymore ไม่มีมันทำงานไม่ได้ โอเคเดี๋ยว save ก่อน save อีกรอบ The door what open อะไร ไม่ใช่มันโผล่มาอีกอะ หืม แผนที่บ้านป่ะเนี่ย ตรงนั้นจากตรงนั้นเป็นมันไอ้ขีดๆนั่นเป็นบันได อะไร Map obtained ไม่ใช่โผล่มาอีกอะ เนี่ยเอ้ยคนลุงเนี่ย ใช่โผล่มาอีกอะอย่านะมึง คนลุงจริงเนี่ยตอนเนี้ย หลังจากนี้กูไม่รู้แล้วจะเล่นยังไงต่อ เดี๋ยวอ๋ออันห้องบน โอเค จากห้องครับอุ้ย ชิบอ่อนเลยอ่ะแค่ถึงผู้ อ่ะ Handkerchief of ได้รับภาชนะ and then อ่ะ อ้าว ฮัลโหล It doesn't sing anymore ไม่มีอะไรให้เก็บอีกแล้ว แล้วยังไงต่ออ่ะ เมื่อกี้รู้สึกได้กุญแจนั่นมาด้วยใช่ไหม ข้างบนปะวะ Key to attic use โอ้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  save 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 9 นาที ดูบันทึกไปถึงไหนแล้วเนี่ย อ๋อ15 นาทีไม่เป็นไรเดี๋ยวได้อีก2 นาที โอเคทำไมเก้าอี้แดงมันดูแปลกๆจังวะ ไม่ใช่บึ้มบอกว่ากลายเป็นกุ๊กคัน อ่ะไม่มีอะไร อ่ะ What the fucking that thing ลาลาลา ไม่ใช่ไอ้หัวม่วงโผล่มาใส่อีกอะ โอ้ยทุกเกียรติมันที่สุดเลย นี่ไม่รู้จริงๆนะเนี่ยว่า ถึงมันดูไปนิดเดียวเองอะ เฮ้ย แม่ง
เอาเหรอเนี่ย
ฮิโรชิอยู่เอาอะไร
น้ำร้อย น้ำก็ไม่อาบไม่เฉย
ดูแล้ว
ถามว่าพี่เออถึงแล้วเนี่ย ห้องเยอะ
ครับ ฮิโรชิอยู่เอาอะไรฮิโรชิดีอยู่เปล่า Yeah somehow ก็นะ ฮิโรชิ Have you seen it too? That monster. ฮิโรชิ เห็นแกเห็นด้วยใช่ไหมไอ้ห่านั่น ไอ้หัวม่วง Yes, but it's still hard to believe. ใช่แต่มันยากที่จะเชื่อ ที่จะ could exist โอ้มันไม่น่าจะเป็นไปได้เลยอะ On top of that, all the exits are sealed. โอ้ ทุกทางออกทุกทางปิดหมดแล้ว We got ourselves trapped, man. โอ้ เราติดอยู่ดีๆแล้วอ่ะเพื่อน It seems that way, yes. เออมันก็ใช่อย่างที่ว่า Let's speed up and search some more. I look around the first floor. First floor โอเค Good luck โชคดีนะจ๊ะ คือตัวสำรวจดีๆ โผล่มาสักกูตกใจเลยเว้ย เอาเถอะ เมื่อกี้นี้ แล้วตัวนี้มันอะไร There's something written beneath picture. State item side by side with one longest with one small. Then อะไรนะ Small and bottom on top. เออมันใช้ไงวะเนี่ย B cancel เออมันใช้ยังไงอะบอกทีดิ อ่า อืม ใช่ป่ะ เฮ้ยนี่ผ้าอะไรวะเนี่ยไม่เคยเล่น
ไปดูกันนะ
อ่ะเดี๋ยวค่อยดู
ดูในลิงก์อะ
จริงเหรอ มันเล่นอย่างวะเนี่ย
เอาลูก
ใช่ป่ะวะ มันใช้ยังไงเนี่ยบอกกูที เอ้ยใช้ไม่เป็นนะเนี่ย เฮ้ยแม่งเอ้ยโผล่มาได้ไงวะไอ้สัส เฮ้ยหัวม่วงไอ้เล่ไอ้ยอมกูยังแก้ puzzle ไม่เสร็จเลยมึงก็โผล่มาใส่หน้ากู แม่ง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 ตายไส้เวย เฮ้ย หลบ แม่ง ยังแก้ puzzle ไม่เสร็จเลยมึงก็เสือโผล่มา โอ้ย 3 ทุ่มแล้วโอเคครับงั้นผมขอจบการ <coughs> cast เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ